สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีจะพาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักกับ แคคตัสเรนโบว์นะคะ ซึ่งน้องเนี่ยนะคะบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นนะคะ หรือว่าเคยรู้จักมาก่อนแล้วเนาะ อันนี้นะคะจะเป็นแคคตัสเรนโบว์นะคะ ซึ่งน้องเนี่ยมีลักษณะที่สวยแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ด้วยสีของหนามเนาะเดี๋ยวเรามารู้จักกับน้องกันนะคะ น้องเนี่ยนะคะลำต้นของน้องเนี่ยจะมีขนาดเล็กนะคะ เป็นทรงกระบอกนะคะ มีหนามสีแดงออกชมพูชมพูแบบนี้นะคะ ลาบไปกับลำต้นเลยเนาะเรียงสวยมากเลยนะคะ แล้วก็ดอกของเขาเนี่ยจะมีสีชมพูขนาดใหญ่นะคะ สวยมากเลย ถ้าเกิดเขาโตเต็มที่เนี่ยเขาจะสูงได้ถึง 25-60 เซนเลยนะคะ แต่ว่าบียังไม่เคยเห็นต้นที่ สูงได้ถึง 60 เซนเนาะบีเคยเห็นต้นใหญ่อยู่นะ แต่ว่าไม่เคยเห็นต้นใหญ่ถึงขนาด 60 เซนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็กนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านแคคตัสทั่วไปได้เลยนะคะ ไซส์นี้นะคะ กระถางหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 50-80 บาทนะคะ ก็แล้วแต่ต้นแล้วแต่สีของน้องด้วยนะคะ น้องเนี่ยถือว่าเป็นแคคตัสที่ค่อนข้างเลี้ยงยากนิดนึงเนาะคือต้องการความเอาใจใส่มากหน่อยนะคะ แต่ด้วยลำต้นที่สวยแล้วก็ให้ดอกที่สวยเนี่ยถือว่าหลายๆคนเนี่ยอยากมีไว้สะสมเลยทีเดียวนะคะบีเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่อยากมีน้องไว้ในคอลเลกชันของบีนะคะ
ลักษณะนะคะลำต้นของเขาก็จะด้านในนะคะจะเป็นสีเขียวแบบนี้เนาะเป็นทรงกระบอกขึ้นแบบนี้นะคะหนามของเขานะคะจะเป็นสีขาวนะคะบริเวณด้านหัวด้านบนของเขาเนี่ยจะเป็นสีออกชมพูแบบนี้นะคะแดงออกชมพูแบบนี้เนาะหนามของเขาเนี่ยเขาจะเรียงออกด้านข้างนะคะจะไม่ได้ชี้ตรงขึ้นมานะคะซึ่งการเรียงหนามของเขาเนี่ยก็ดูสวยมากๆเลยนะคะถึงน้องจะไม่มีดอกเนี่ยน้องก็เป็นแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะที่หนามสวยมากๆเลยนะคะ เรียนสำหรับแคคตัสเรนโบว์นะคะก็จะเป็นแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะที่บีอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะให้มีเก็บสะสมกันไว้เนาะสำหรับใครที่ชอบสายหนามแบบนี้นะคะ สวยมากๆเลยเห็นไหมคะมาที่การดูแลนะคะแดดนะคะพยายามให้น้องเนี่ยได้รับแดดยาวๆนะคะอย่างน้อยนะคะ 6-8 ชั่วโมงเนาะเพราะว่าถ้าน้องได้รับแดดดีๆเนี่ยสีของหนามของเขาเนี่ยก็จะสวยนะคะแล้วก็แข็งแรงไม่มีโรคนะคะก็จะไม่มี พวกเพลี้ยหรือว่าอะไรเนี่ยมากวนใจน้องนะคะ
ก็สำหรับใครนะคะที่มีโรงเรือนนะคะหรือว่าสะดวกกางสแลนนะคะก็
แนะนำนะคะให้พรางแสงน้องนะคะ อย่างน้อย 60-70% นะคะ ถ้าเราพรางแสงน้องด้วยสแลนแล้วเนี่ยก็สามารถวางน้องเนี่ยให้โดนแดดยาวๆได้เลยเนาะก็อย่างที่บอกเลยนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยถ้าโดนแดดเนี่ยเขาจะทำให้สีหนามของเขาเนี่ยสวยนะคะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกกางสแลนนะคะ หรือว่าไม่มีโรงเรือนนะคะ บีแนะนำนะคะให้วางไว้ในมุมนะคะ ที่แดดช่วงเช้าส่องถึงก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าน้องเนี่ยโดนแดดที่จัดมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้น้องเนี่ยเสียทรงแล้วก็ไม่สวยนะคะ มาถึงเรื่องน้ำนะคะ การรดน้ำนะคะ การรดน้ำนะคะก็ให้รดนะคะ เมื่อดินแห้งแล้วจริงๆนะคะ ก็อย่างที่บอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่ต้องการความเอาใจใส่มากนิดนึงเนาะเพราะอย่างที่บอกว่าน้องเนี่ยจะไม่ชอบความชื้นนะคะ ก็น้ำเนี่ยให้ลดอย่างน้อยนะคะ 6-7 วันครั้งก็พอนะคะ หรือถ้าใครมีเวลานะคะ อย่าลืมนะคะ ทดสอบดินก่อนเนาะด้วยการหาไม้ปลายแหลมนะคะ เสียบลงไปจากหน้ากระถางจนถึงก้นกระถางเลยนะคะ ถ้าดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องไม่มีหน้าดินติดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่าน้องเนี่ยแห้งแล้วนะคะแล้วก็สามารถรดน้ำน้องได้เลยเนาะแต่ถ้าดึงไม้ขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องไม่มีหน้าดินติด ขอโทษค่ะ ถ้าดึงไม้ขึ้นมาแล้วเนี่ยน้องมีหน้าดินติดขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าน้องยังมีความชื้นอยู่ เราไม่ต้องรดน้ำน้องนะคะ การรดน้ำน้องเนี่ยก็สามารถรดได้ตั้งแต่หน้ากระถางลงไปนะคะ ให้น้ำเนี่ยไหลซึมลงไปจนถึงก้นกระถางนะคะ สามารถรดให้ชุ่มได้เลยนะคะ ไม่แนะนำนะคะให้ใช้ที่ฉีดเนาะเพราะว่าจะทำให้เราไม่สามารถ control น้ำได้นะคะ แล้วก็น้ำจะไม่ถึงเนาะแนะนำนะคะให้ใช้บัวนะคะ บัวรดน้ำนะคะ ที่มีปลายแหลมๆนะคะ เทลงไปจากหน้ากระถางเลย เพราะเราเนี่ยจะสามารถ control น้ำได้นะคะ เทลงไปบริเวณรอบๆต้นน้องได้เลยนะคะ มาถึงเรื่องดินนะคะ ดินปลูกนะคะ ควรจะใช้ดินปลูกมากกว่าปกติเนาะเพราะว่าสายพันธุ์นี้เนี่ยค่อนข้างเลี้ยงยากเนาะคือน้องเนี่ยจะไม่ชอบความชื้นนะคะ เราก็ควรจะผสมหินภูเขาไฟนะคะ เพิ่มขึ้นจากปกติไปอีกนิดนึงเนาะก็คือจากปกติเนี่ยที่เราอาจจะผสมในอัตราส่วนที่เท่ากันเนี่ยเราก็ผสมเพิ่มขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ดินเนี่ยโปร่งแล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ มาถึงปุ๋ยเนาะปุ๋ยเนี่ยเราก็ใช้ที่ง่ายๆได้เลยนะคะนั่นก็คือปุ๋ยออสโมคอสนะคะ หรือว่าปุ๋ยละลายช้านะคะ ใส่สัก 5-10 เมล็ดนะคะ ในทุกๆ 4-6 เดือนเนาะหรือว่าปีหนึ่งเนี่ยให้ใส่ 2 ครั้งนะคะ ปริมาณที่ใส่เนี่ยเราก็ พิจารณาดูจากต้นของน้องได้เลยนะคะ มาที่ถึงเรื่องสุดท้ายนะคะ กระถางนะคะ เราควรเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเนี่ยทุกๆ 1-2 ปีเนาะเพราะว่าเป็นแคคตัสนะคะที่ไม่ค่อยแตกกอนะคะ นิยมนะคะ ขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ หรือว่า
ตัด ช่วงด้านบนของน้องเนี่ยนะคะ ไปชำนะคะ แล้วทีเนี้ยช่วงล่างของน้องเนี่ยเขาจะแตกกอขึ้นมาเองเนาะเป็นแคคตัสที่เติบโตขึ้นเป็นทรงกระบอกแบบนี้เลยนะคะ ก็สำหรับเรนโบว์นะคะ เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ ก็บีหวังว่านะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนนะคะ ยังไงนะคะบีฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะบีจะพามารู้จักกับแคคตัสสายพันธุ์ไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า